สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อแดงครับผม
อ๋อ คุณแดง
ครับผม
วันนี้ที่ปวดปวดด้วยอาการอะไรคะ
มันจะตึงที่สะบักที่แขนขวามาที่ชาที่ปลายมือ
ฮ่าฮ่าฮ่า ชาที่ปลายมือนะคะเป็นมานานแค่ไหนละคะ
ครับผม ก็ น่าจะ2-3 ปีได้
อ๋อสองสามปี
มันสะสมอะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วช่วงที่ปวดเนี่ยค่ะ ปวดด้วย ตึงแล้วก็ชาหรือไงคะ
ใช่ครับมันชาแล้วมันปวดบางทีมันกระตุกเลยนะฮะ
อ๋อฮ่าฮ่า
ตุกแล้วมันจะมาชาที่ปลายมือ
ชาที่ปลายมือเลย
ครับ
ค่ะแล้วพอมานวดเนี่ยค่ะมานวดในครั้งแรกนี้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะเนี่ย
มันก็เบาเบาขึ้นครับเบาขึ้น
ที่แขนที่มือ
ฮะมันจะเบาขึ้นแล้วเหมือนกับว่าอะไรมันจะ
ค่ะ
มาร้อนวุบวับที่ปลายนิ้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะได้เคลียร์เส้น
ครับ
ค่ะ
ก่อนนี้ก็จะปวดตามข้อตามอะไรอยู่อย่างนี้ก็ดีขึ้นฮะ
โอ
ค้รับ
ขยับได้ดีเลย
ครับ
อาการดีขึ้นสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็น่าจะถ้า100ก็ได้60ประมาณนี้ฮะดีขึ้นดีขึ้นเลยเบาเลยฮะ
อ๋อ ค่ะโอ้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะในครั้งแรกนี้
ครับ ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับ